สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่ โรงงานทาสีของร้านเพชรไฝเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูตู้สี่เหลี่ยมวางทีวีครับขนาดความลึกอยู่ที่50เซนครับ ความยาว1.50 เมตรความสูง70เซนครับ ด้านข้างก็เป็นบานปิดเปิดสองข้างครับแล้วก็ตรงกลางเป็นลิ้นชักตัวใหญ่1ตัว แล้วก็มีช่องวางเครื่องรับสัญญาณครับ ทำจากไม้สักทอง ฝีมือของช่างเมฆครับ ไม้สักถูกต้องตามกฎหมายครับอายุไม้ประมาณ45ปีครับ นี่ครับเหมาะสำหรับไปวางทีวีครับ วางสิ่งของวาง เป็นตู้โชว์วางสิ่งของต่างๆได้เลยครับ นี่ครับ เปิดดูด้านในครับเพื่อนๆครับ ใส่กุญแจให้ครับด้านข้างครับ จะตึงนิดหนึ่งครับเพราะทาสีใหม่ครับนี่ครับ ด้านในก็จะมีชั้นตรงกลางให้ครับวางสิ่งของได้เยอะเลยครับนี่ครับ การทาสีก็ทาทั้งข้างนอกและข้างในครับ ทาสีเนื้อไม้ ด้านนะครับ แต่ไม่ด้านมากครับ ด้านกึ่งเงาครับ ตรงกลางก็เป็นลิ้นชักตัวใหญ่ครับ นี่ครับหน้าลิ้นชักตัวใหญ่มากครับ ใส่รางเหล็กอย่างดีเลยครับ สวยงามมากครับ ซื้อกันครั้งเดียวใช้กันยาวๆตลอดไปเลยครับเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานเลยครับ เนี่ยครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับร้านเพชรไฝเฟอร์นิเจอร์ครับ search หาชื่อพิมพ์ชื่อร้านได้เลยครับ ผมเห็นตู้ว่าสวยดีผมก็ถ่ายคลิป เอามาลงให้เพื่อนๆดูครับ เนี่ยครับ เอามานำเสนอเอามาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของไม้สักครับ การทาสีการทำสีครับ รูปแบบหนึ่งเดียวในโลกครับไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครครับเพราะว่าเป็นงาน handmade เนาะเขาเรียกว่า ทำ กัน รูปแบบอาจจะเหมือนกันครับแต่ว่าขนาดต่างๆมันจะอาจมีหนึ่งเดียวในโลกครับ นี่ครับช่างเขาก็คิดประดิษฐ์รูปแบบส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้าที่สั่งทำครับ เนี่ยครับขนาดต่างๆก็มาจากลูกค้าสั่งทำครับ จะเอาขนาดไหนก็สั่งได้ครับเพื่อนๆครับ สั่งทำได้ครับ พื้นที่จำกัดก็สั่งได้ครับ จะเอาความสูงเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่บอกได้เลยครับช่างทำให้ได้หมดครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ